สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้มีข่าวข่าวด่วนข่าวดังมาว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะมีคำสั่งเด้งพลตำรวจตีคนหนึ่งในภาค2หมายถึงภาคตะวันออกแถ8ว8ปดริ้วชนบุรีระยองจันตราดเขาบอกว่าคนคนนี้ในพลคนนี้นะไปสับเปลี่ยนตัวผู้ต้องหานะครับนะเอาเอาเอาคนที่ไม่ได้กระทำความผิดมาออกนอกหน้าเป็นผู้ต้องหารับผิดแทนผู้ต้องหาตัวจริง เราเห็นบอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องบ่อนการพานันคนจีนสีเทายาเสพติดแกง้ง call center อะไรต่างๆนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ก็ดีใจมากนะครับที่มีข่าวแบบนี้ออกมาว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการปวาดล้างดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวกับคนจีนสีเทาบ่อนการพานันยาเสพติดแกงเงินกู้แก้ง call center มีข่าวแบบนี้ดีมากครับขอให้เป็นความจริงครับสาธุ นะถ้าเป็นระดับนายพลแล้วสับเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาก็ติดคุกครับมาตรา157ครับนะปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตจำคุกสูงสุดก็10ปีนอกจากนี้ก็โดนข้อหามาตรา200ช่วยเหลือผู้กระทำความผิดจำคุก7ปีนะส่วนใครที่มารับสมอ้างนะครับเป็นผู้ต้องหาก็จำคุก2ปีนะมาตรา172นะเขาเรียกว่า แจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดทางอาญาให้ผิดไปจากความจริงข้อหานี้นะครับนะเขาเรียกว่าแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาให้ผิดไปจากความจริงคือความจริงนะคุณไม่ได้เป็นผู้ต้องหาละแต่คุณดันนะเสนอหน้ามานะครับเป็นผู้ต้องหาคุณก็ติดคุกสองปีสบายไปนะส่วนผู้ต้องหาตัวจริงก็พยานหลักฐานไปถึงก็เดี๋ยวก็โดนแจ้งข้อหาก็ติดคุกครับคดีแบบนี้ศาลก็ลงโทษสถานหนะักเพราะ ถือว่าเป็นการขัดขวางกระบวนการด้วยทมจุกรูจุกรูติดตามเพจทนายใครทุกข์ละคุณจะฉลาดและคุณจะไปทำชั่วทำเลวนะก็ฝากเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องตำรวจนะครับนะเราปฏิญาณตนแล้วครับเราจะเป็นตำรวจของประชาชนเราจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เราอย่าไปทำอะไรที่โสขกรปกถ้าผู้บังคับบัญชาบังคับให้เราทำเราก็อัดเสียงอัดคลิปไว้แอบอัดคลิปไว้ นะและส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมประจานผ่านสื่อให้ว่ามีตำรวจโจรผู้บังคับบัญชาโจนอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ก็ยินดีนะครับที่จะดูแลตำรวจดีๆทุกคนนะส่วนตำรวจชั่วเร็วก็พร้อมเป็นกระบอกเสียงในการนะประจานกระทืบซ้ำจุกรูดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยยี่หิ้วยี่หิ้ว